สวัสดีค่ะวาวานะคะ วันนี้จะมารีวิวของที่เมื่อวานเราไปพารากอนมาหรือว่าซีไลฟ์นั่นเองวาวาได้รูปภาพนี้วาวาได้ไปดูปลาฉลามนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะจะเป็นรูปของวาวาเองนี่อ่ะให้ดู นี่นะคะจะเป็นรูป Peppa Pig ของวาวานั่นเองวาวาชอบ Peppa Pig นะคะเออเป็นนี่จะมีซีไลฟ์นั่นเองนะคะแล้วก็จะบอกว่าถ้าไป Sea Life นะคะก็ตัวตัวจะเป็นอันนี้นะคะก็คือว่าต้องใส่วาวาใส่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปากกา mermaid นะคะ ความจริงแล้ววาวาก็มีอีกอันนึงนะคะ จะเป็นปลาฉลามแต่วาวาขี้เกียจมารีวิว <laughs> คือความจริงแล้วจะมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าวาวาแบบแต่คือว่ามันอยู่ข้างห้องนะคะมันอยู่ในห้องวาวา นี่นี่จะเป็นที่คาดผมของ Sea Life นั่นเอง แล้ววาก็อ้อวามีตุ๊กตาอีกอันนึง ตุ๊กตานี่นะคะ นกฮูกไอ้เพนกวินนั่นเอง อุ้ยเจ็บนะคะนี่ นี่นะคะ นี่น่ารักมากๆ เราชอบมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะบอกให้คือว่ารูปภาพ Sea Life นะคะถ้าจะเป็นของเมิร์กนะคะหม่าม้าวาวาทำงานประจำนะคะ ก็ทำงานที่เมิร์กนั่นแหละค่ะ แล้วก็ขายคอนโดอยู่นะคะ ใครที่อยากสนใจคอนโดของแม่วาวา สั่งได้เลยนะบอกได้เลยนะคะนี่